อืมอืมอ่ะอย่าโวยวายดิป้า
พูดกับ โอ้โหพูดกับตำรวจเยอะเลยนะถือปืนกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด
ครับพี่ครับ
อ๋อรู้จักกันเหรอ อ๋อรู้รู้รู้จักกันเหรอ
ไม่ครับคือเอาความว่า
ป้าดอนป้าดอนจ๋าป้าดอนป้าดอนอยู่ไหมป้าดอน รัตนา
ไม่ต้องเรียกแล้วนะ
อ๋อรัตนาอยู่
เดี๋ยวตำรวจก็มากันแล้วพระสงฆ์บอก
รัตนา ทักทายป้าดอนให้ดูหน่อยสิ
ไม่ต้องมาสอนนะ
แหน่ยาคิ้วจะตบผิวแตกเลย
เราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจนี่คือชีวิตจริงก็เกิดขึ้นแล้ว
ป้าดอนครับป้าดอนรู้จักรัตนาไหม
ไม่รู
เนี่ย คน้เนี้ยเรียกเรียกกันดิ
ไม่ต้องเรียกตามที่มันสอนนะมันไม่ใช่คนบ้านฉันเลยค่ะ
อืม
ป้าดอนป้าดอนป้าดอน
จ๋าสิคะจ๋า
ป้าดอน
จ้า
อ่าเก่งมาก
เรียกรัตนาให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ต้องไปทำตามเขานะ ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้เลย เรารู้อะไรดีๆ
อ๋อเพื่อนจะบอกกันดีเนาะเจ๊ต้อยเขา
ป้าดอน
เธอก็ดีนะ ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ขอบคุณค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ป้าดอน
จ้า
เรียกรัตนาให้ดูหน่อยดิ
พี่เจ๊ต้อยเรียกว่าเจ๊ต้อยไหนป้ารักเจ๊ต้อยดูปากหนูเจ๊ต้อย
ศักนินลัดดาวาสนาดนัยมโนรัตนาวัฒนาสายลุงเออ
เออ
พระสงฆ์กำลังเสกให้แล้ว
แหมอยากจะตบปาก อยากจะตบปากมากเลย
ป้าดอนป้าดอน
บอกให้ คนน่ะจะมายิงมึงล่ะ
ป้าดอนเจ๊ต้อยเรียกไง
เจ๊ต้อย
อ่า
อ่าพูดเป็น
เจ๊ต้อยสวยเจ๊ต้อยเป็นพยาบาล
เจ๊ต้อยสวย
ใช่
เออ ดีละ
เก่งมากเจ๊ต้อยสวย
นี่แหละพระดลใจให้พูด
ป้าดอน
สวย
พูดว่าเจ๊ต้อยขี้ขโมยของ พูดเลย
กู กูไม่ขโมยกันนะ ไปบอกว่าไอ้คนหน้านี้ไม่ใช่คนบ้านนี้นะ
อืม เออมีเหล่เนี่ยนิสัยไม่ดี
เธอก็ไม่ใช่ภรรยาเขานะ
เออนี่ผัวหนูเหรอ
เฮ้ยสตีนเนี่ย
เอออืม
อ่าป้าดอน
เดี๋ยว ชีวิตจริง
อืม
ป้าดอน
ก็จะเกิดละ
จ้า
บอกด้วยว่า รัตนาหัวขโมย
ไม่ขโมยเลยไอ้นี่หน้าด้านมาอยู่บ้านหนู พระสงฆ์บอกกับหนูมา
ป้าดอน
กำลังเสกอยู่
ป้าดอน
จ้า
เรียกรัตนาขี้ขโมยหน่อยดิ
เป็นคนดีค่ะ เป็นพยาบาลนะคะ พี่โนดเป็นตำรวจ จากนินลัดดาวาสนาดนัยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์เทศอย่างนี้ที่วัดให้คนฟังทั่วแล้ว
ป้าดอน
ถือปืนกันเต็มแล้ว
จ้า
เรียกรัตนาดิ
ไม่ต้องทำตามตามปากมันนะไม่ใช่คนบ้านนี้
ป้าดอนป้าดอน เรียกรัตนาหัวขโมยดิ
ไม่
กูไม่ขโมยหรอกมึงอะเป็นควาย
บอกป้าต้อยหัวขโมยเรียกดิรัตนาอ่าป้าดอน
ป้าต้อยหัวขโมยเหรอ
อ่าถูกต้อง
อย่าไปทำตามไอ้หน้าเฮียนะ เราเป็นพยาบาล
ป้าดอนป้าดอน
พี่โน่เป็นตำรวจ
บอกว่าป้าต้อยซกมกพูดเลย
ไม่ต้องทำตามคำพูดกันนะ เดี๋ยวตกนรกเหมือนมันนะ
อืม
ป้าดอนพูดเลยป้าต้อยซกมก
ตอนนี้พระสงฆ์บอกกับเราเยอะแหละ
อืม
สอนอย่างนี้ก็จะตายเร็วนะ
เรียกเลย ป้าดอนพูดเลย
ไม่ต้องพูด
ป้าต้อยซกมก
เงียบ
ไม่
อย่าขู่อย่าขู่ป้าดอนอีกรัตนา เป็นหมาแล้วขู่ป้าดอนทำไมอ่ะ
มึงเป็นควายแล้วมาอยู่บ้านกูทำไมล่ะ
เรียกเลยเรียกเลยป้าดอน
คนแถวนี้ก็บอกจะแอบยิงอะไรนะเพื่อนพี่โนด
ป้าดอนเรียก ยายต้อยซกมกเลยดิ
อืม
เดี๋ยวก็โดนยิงนะเพื่อนพี่โนดเยอะเลยลูกกวักมือเรียกเราหลายรอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจ็ด
เดี๋ยวด่าอีก
สี่ โดนด่าอีก ใครว่าคะเจมเจ๊ต้อยใจดี เจ๊ต้อยเป็นพยาบาลที่สวยงามมากนะ
ยายดอนใครด่ายายดอน
เธอก็เป็นคนดีนะที่จิตใจแบบนี้นะพา
ยายดอน
ขอบคุณค่ะ
รู้
ใครด่ายายดอนเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้นี้ใครด่ายายดอน
ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
กูจะบอกกับพี่โนดเลยนะชีวิตจริงเนี่ย
ป้าเมื่อกี้ป้าทำอะไร
อุ้ยทำไร
ทำไมทำไม
เขาจะ
ถีบจะถีบตูดเมื่อกี้เนี้ย
มึงยกก้นเนี่ยจะมาโอ้ยพระรู้นะใครยังไงในบ้านเนี่ย
เมื่อกี้ถีบไอ้หัวมัมเลย
เกือบแล้ว
ฉันขยับของให้แบงค์มัน
เออ แล้วไปถีบเขาเรื่องอะไรอ่ะ
เขาจะถีบฉันเฮ้ยทำไมนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมนะ
เฮ้ยทำไมล่ะโว้ย
เฮ้ยทำไมนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนั้น
เดี๋ยวมากันแล้วนะ
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนั้นนะ
มึงน่ะหน้าด้าน พระสงฆ์บอกที่วัดแล้ว
เฮ้ย
คนบ้านตายจะมากันแล้ว
ทำไมเป็นคนแบบนั้น
มึงนะมึงดู
ก้มหัวเมื่อกี้นะไม่งั้นถ้าเราตกแล้วหัวทิ่มเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนั้นนะ
เป็นพยานให้เนี่ย
เฮ้ย
ยกเท้าจะถีบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่าอย่านะ
ไอ้แม่ ไอ้แม่ โอ๊ย
เฮ้ยตะฟังนะ
มึงนะนะมึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาดิ
เฮ้ยตะฟังนะตะฟังนะเฮ้ยเฮ้ยตะฟังนะ
ยายดอนจ๋ายายดอน
เฮ้
อืมเฮ้ย
ย
ห้ามเขาหน่อยสิ ห้ามเขาหน่อย
อดอนอดอน
ฮะ
เรียกดิยายต้อยหัวขโมย
เดี๋ยว
ไม่ต้องฟังนะ
เดี๋ยวจะเตะสันอีกอะ
เดี๋ยว
เนี่ยชอบทำร้ายคนอื่นเขาอะ
โอ้ยทำไมทำร้ายคนอื่นเขางั้นน่ะ
โยโยโยร้ายนี่นะเมื่อกี้
เดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย คนแอบยิงแล้ว
ใครยิง
นี่แหละมีคนจะยิงแล้ว
อย่าอย่าอย่า
ยายดอน ยายดอนจ๋าป้ารัตนาพูดเพราะไหม
มึงไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้ละสักกระเบือ
ป้ารัตนาพูดเพราะไหม
พระกำลังสับกันเลยนะที่วัดเนี่ย
ยายดอน ป้ารัตนาพูดเพราะไหม
ไม่ต้องไปฟังเขานะ
อย่าให้คนอื่นเขาพูดเองสิ อย่าไปบังคับเขาสิป้าจ๋าอย่าไปบังคับเขาเออ
เดี๋ยวเอา
ยายดอน ป้ารัตนาพูดเพราะไหม
เออ
เฮ้ย
ไอ้แม่เยะมึงนะเดี๋ยวเขามากันจริงแล้วนะ
ใครมา
พระสงฆ์จัดการไม่มายิงมึงตาย
มาทำไม มาทำไม มายิงแกเหรอเฮ้ย
แม่ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้จะแอบ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มองนะ
อะไรป้าดอน
โดนยายดอน
ไปเตะป้าดอนทำไม
นี่น้องจ๋าอย่าฟังมันนะ
ไปทำร้ายป้าดอนฉันทำไม
กูไม่ได้ทำร้ายกูจะจะฆ่ามึงอะนะ
เมื่อกี้คุณทำร้ายป้าดอน
โอ้ย มึงอย่านะ
อย่าเลย
มากันแล้วนะ
ใครมา
นี่แหละคนมันเหนือมันใต้เขารวมตัวกันแล้ว
FC จะจะแถมพฤติกรรมรัตนาหอเลม ไปบ้านเจ้ากิ๊ก ไปขโมยตังค์เจ้ากิ๊ก
อ้าว
เฮ้ย สอนอย่างนี้นะพระจ๋าจัดการ
อ้าว
จัดการไอ้นี่ด้วยเถิน
ถ้าฉันค้นเจอเงินในกระเป๋าแกล่ะ
ให้คนมาเงินกูนะบ้านกูมีนะ
คุณไปทำอะไรมา
มึงไปทำอะไรมามาอยู่บ้านกูเนี่ย
นี่บ้านเมียฉัน
ก็ตีนแน่
แน่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพระสงฆ์เทศน์ในวัดคนมันตายรู้หมดแล้ว
นี่นี่ กระเป๋าตรงเนี้ยไปขโมยเงินเข้ามาด้วย
เฮ้ย มึงทำอย่างนี้ พระจ๋าจัดการให้คนตายเลยค่ะ หนูเป็นพยาบาลชีวิตจริง
พยาบาลจะเป็นหัวขโมย
กูไม่ได้หัวขโมยนะมึงขโมยบ้านกูอยู่อะ
เฮ้ยเป็นคนไม่ได้นะ
เฮ้ยสัส
เฮ้ย
ยายดอน
ปะดอน ปะดอนปะดอนลองถามอย่าต่อยทำไมเป็นคนแบบนั้นถามดิ
ไม่ต้องตามมัน
เฮ้ยเฮ้ยเงียบปากเลยเงียบปากเลย
ไอ้แม่เย็ดดิมึงจะบอกชีวิตจริงให้บ้านกูรู้หมดเลยนะตั้งแต่พี่ศักดิ์เน้น
เฮ้ยเงียบปากเลย ปะปะปะดอนปะดอน
นี่แหละบ้านนี้
รองเท้าเฮ้ยเงียบปากก่อน
ไอ้แม่เย็ดเดี๋ยวกูจะ
เฮ้ยเงียบปากก่อนดิ
เดี๋ยวกูจะตะโกนให้คนแถวนี้มายิงมึงนะเขากวักมือเรียกหลายคนละ
เฮ้ยเงียบปากก่อน เงียบปากก่อนเงียบปากก่อน
มึงเย็ดดิ
อืมเงียบปากก่อนเอ้ย
หืม แม่เย็ดนะคนแถวนี้จะแอบยิงเลยพระสงฆ์บอก
ปะดอนปะดอนรองเท้าเม็ดยายต้อยเป็นคนแบบนั้นเลียลองพูดนะ
ไม่ต้องตามตามพูดมัน
เฮ้ยเงียบปากให้คนพูด
โอ้ยอีแม่เย็ดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายแน่เลย คนแถวนี้ก็มาเอามาเลยมาเลยกวักมือเรียกเราหลายคนเลยนะตรงนั้นน่ะ
ใครวะ
โอ้ยเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ไหนวะ ไหนวะ ปาดอน พูดว่าเขาไม่เป็นคนแบบ.